สร้างทักษะนะครับ สร้างทักษะให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็ต่อยอดจากทักษะของน้องๆที่มีทางด้านระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ เราเชื่อว่าทักษะ ไม่ได้มาจากการเรียน ไม่ได้มาจากการฝึก และไม่ได้มาจากการทำซ้ำเพียงอย่างเดียว ทักษะมาจากการแข่งขัน ทักษะมาจากการคิด มาจากประสบการณ์ แล้วก็ต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดมุ่งหวังก็คือ ต้องการสร้างทักษะไม่ใช่แค่คนหนึ่งคน แต่เป็นคนหลาย ๆ คน และเกิดความรู้ที่จะขยายให้ทักษะนี้ กว้างขึ้น เราคาดหวังว่าภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษา จะได้เข้ามามีส่วนร่วมมาอินโวแล้วก็พัฒนาให้กิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมหลักนะครับในพื้นที่ อี อี ซี รวมถึง เป็นกิจกรรมต่อยอดในสายอาชีพของน้องๆในอนาคต แล้วก็สนับสนุน การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน การทดสอบมาตรฐาน รวมถึงกิจกรรมอื่นๆของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน ประชาสัมพันธ์เข้าร่วมชมกิจกรรม เข้ามาสังเกตการแข่งขัน รวมถึงนะครับ ได้มาดูทักษะของน้องๆ ประโยชน์ที่ท่านจะได้ก็คือ เมื่อท่านได้เห็นทักษะของน้องๆแล้วเนี่ย น้องๆเนี่ยจะได้พัฒนาตัวเองเข้าสู่ตลาดแรงงาน อย่าลืมนะครับ น้องๆกลุ่มนี้จะต้องไปทำงานกับท่าน วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตเรียนเชิญพวกเรานะครับ ที่อยู่ในแวดวงของระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้ที่ให้มีความสนใจนะครับ ว่าการแข่งขันทักษะเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดู แล้วก็อยากจะฝากพวกเรานะครับ ให้การสนับสนุนน้องๆนะครับ เพื่อไปสู่การต่อยอดในอาชีพของน้องๆในอนาคตด้วยกันนะครับ